สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้เราก็จะมาพูดคลิปในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะคราวนี้จะเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่ชุดอีกาทาโร่นะคะเอ่อสำหรับ ในคนที่ได้ไพ่สิบถ้วยเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานถ้า เราพูดถึงการแก้ไขปัญหาในลักษณะของคนตกงานเนี่ย ในไพ่ใบนี้เขาจะหมายถึงว่าเวลาแก้ไขปัญหานะคะต้องเอ่อทำงานในลักษณะที่บริษัทเขาทำอะไรแบบเป็นสื่อออนไลน์หรือตัวเองจะทำอาชีพเสริมคือขายของออนไลน์เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่สิบถ้วยอ่ะมันมีความหมายสื่อเป็นในลักษณะตรงที่ เอ่อเราทำงานกับบริษัทที่ เอ่อส่วนมากจะขายของออนไลน์หรือใช้สื่อออนไลน์สาธารณะเพื่อเป็นรายได้ เอ่อเข้ากับทางบริษัทแต่เดี๋ยวนี้ในยุคสมัยก็จะมีหลายๆบริษัทที่ทำแบบนี้นะคะคือดังนั้นอาจจะดูบริษัทที่ขายของแบบออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้เราอาจจะเข้าไปทำงานบริษัทนี้แล้วอยู่ในส่วนของการดูแลขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่ตัวเองก็อาจจะค้าขายออนไลน์ก็ได้นะคะนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปอยู่ทำงานแล้วมีปัญหาจะแก้ไขยังไงไพ่ใบนี้มันหมายถึง เป็นในลักษณะตรงที่ อาจจะต้องมีคนกลางเข้ามาเป็นกาวใจในการพูดจาหรือแสดงความรับผิดชอบอะไรที่แบบให้หลายคนทราบว่าเรามีความตั้งใจจริงๆในการขอโทษแต่ถ้าเกิดมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าใครทำอะไรผิดมันก็จะเป็นในลักษณะตรงที่แบบอาจจะต้องมีการร่วมแรงร่วมใจกันในหลายคนเพื่อทำให้เรื่องตรงนั้นมันสำเร็จแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้สิบถ้วยมันหัวกลับ ในโดยทั่วๆไปแล้วมันจะหมายถึงว่าเราจะรู้สึกอึดอัดได้เป็นเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางในการแก้ไขปัญหามันก็หมายถึงแบบทั้งสองฝ่ายอาจจะมีฝ่าย A ฝ่าย B อะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันแล้วเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะก็คือหน้าไพ่เขาก็จะพูดถึงตรงที่ว่าคุณก็ต้องรักษาความเป็นกลางไว้ให้ดีที่สุดหรือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณก็จะอยู่ยากในบริษัทนั้นๆคือในกรณีหัวกลับเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวความรักหรือแม้แต่การงานเราต้องพยายามรักษาความเป็นกลางเอาไว้นะคะก็จะทำให้ เอ่อเรื่องต่างๆเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราชี้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมองว่าอ๋อเราไปเข้าข้างอีกไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งก็จะทำให้เวลาเราดีลงานอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องที่ยากนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ การแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะถ้าเกิดน้องๆชอบการให้ความหมายแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะส่วน Celtic Cross ที่เอ่อเป็นไพ่ Magician มีคนมาสอบถามจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์นั่นแหละมาสอบถามว่าครูไม่ทำต่อเหรอเออเดี๋ยวทำต่อพอดีไปวัดพอดีติดไปวัดนัวนางหลายวันสงกรานต์นะคะเดี๋ยวกลับมาลุยทำแล้วค่ะวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะค่อยๆแบบลุยขึ้นคลิปแล้วเนาะกลับมาจากวัดแล้วค่ะก็เลยลุยๆขึ้นคลิปค่ะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ